ยินดีต้อนรับสู่ Luxury Atto ช่องที่นำเสนอประสบการณ์แห่งยนตรกรรมที่เหนือระดับ ทุกรายละเอียดที่คุณกำลังจะได้รับชม ไม่ใช่แค่รถยนต์แต่คือการออกแบบวิศวกรรมและไลฟ์สไตล์ที่รวมอยู่ในหนึ่งเดียว และวันนี้เราจะพาคุณไปพบกับกระบะระดับตำนานที่กลับมาอย่างยิ่งใหญ่ในปี สองพันยี่สิบหก กับ Toyota Hilux Champ โฉมใหม่ล่าสุด นี่คือรถกระบะที่สร้างขึ้นเพื่อคนทำงานจริงจังแต่ก็ยังตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ด้วยดีไซน์สุดเท่ ฟังก์ชันครบครันและความคุ้มค่าที่หาได้ยากในตลาดรถเชิงพาณิชย์ยุคปัจจุบัน สองพันยี่สิบหก Toyota Hilux Champ ถูกออกแบบมาใหม่หมดจดด้วยแนวคิด เรียบแต่ล้ำและแกร่งถึงแก่น โครงสร้างตัวถังบนแชสซี ladder frame แบบใหม่ที่แข็งแรงกว่าเดิมลดน้ำหนักลงแต่รองรับงานบรรทุกหนักได้ดีเยี่ยม ด้านหน้ามีความโดดเด่นด้วยไฟหน้าเลดแบบ สอง ชั้นพร้อม Daytime Running Light ที่ดูทันสมัยกันชนหน้าออกแบบให้เรียบแต่บึกบึน พร้อมตัดลมได้ดีเพิ่มความแกร่งในทุกมิติกระจังหน้าแบบสีดำด้านหรือโครเมียมตามรุ่นย่อย ขึ้นอยู่กับว่าเป็นรุ่นตกแต่งเพื่อใช้งานหนัก หรือรุ่นที่เน้นความเป็นไลฟ์สไตล์ ขนาดตัวถัง Hilux Champ มีให้เลือกหลายแบบทั้งตัวถังตอนเดียวตอนครึ่งและ สี่ ประตูที่ตอบโจทย์ทั้งงานบรรทุกงานช่างและการใช้งานในเมืองแบบครอบครัว พื้นที่กระบะด้านหลังกว้างขึ้นลึกขึ้นพร้อมจุดยึดสัมภาระและระบบบล็อก tailgate แบบใหม่ที่แข็งแรงและใช้งานสะดวก สามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมเช่นกล่องเก็บของหรือตู้เย็นเคลื่อนที่ได้ง่ายด้วยโครงสร้าง modular ภายในห้องโดยสารแม้จะออกแบบให้เรียบง่าย แต่ให้ความรู้สึกทันสมัยและใช้งานจริงได้ดี เบาะนั่งใหม่สบายขึ้นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหน้าจอกลางสัมผัสขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มีระบบปรับอากาศอัตโนมัติช่องชาร์จ ยู เอส บี-C และระบบเชื่อมต่อบลูทูธแบบ Dual Device ที่สามารถเชื่อมต่อได้ สอง เครื่องพร้อมกัน Hilux Champ สองพันยี่สิบหก ยังเด่นด้วยการตกแต่งที่สามารถ custom ได้มากกว่าทุกรุ่นที่ผ่านมาด้วยชุดแต่งแท้จาก Toyota ที่หลากหลายทั้งหลังคากระบะลิ้นหน้าคิ้วซุ้มล้อบันไดข้างกันชนท้ายและชุดแต่งแนวออฟโรด ขุมพลังมีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร และดีเซล สองจุดสี่ ลิตร โดยเครื่องยนต์ดีเซลให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าแรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตร พร้อมเกียร์ธรรมดา ห้า หรือ หก สปีด และเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบปีกนกคู่พร้อมคอยล์สปริง และด้านหลังแบบแหนบใหม่ที่รองรับน้ำหนักมากขึ้นแต่ยังให้ความนุ่มนวลในการขับขี่ สิ่งที่ทำให้ Hilux Champ แตกต่างจากกระบะเชิงพาณิชย์ทั่วไป คือระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense ที่ใส่มาให้ในหลายรุ่นเช่นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน กล้องถอยหลังและระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ รุ่นสูงสุดยังมาพร้อมระบบ Hill Assist Control ช่วยออกตัวบนทางลาดชันและระบบควบคุมการลื่นไถล Hilux Champ สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่กระบะสำหรับงานหนักแต่มันคือ เวที ที่พร้อมให้คุณออกแบบการใช้งานในแบบของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นรถขนส่งในเมืองรถร้านค้า หรือฟู้ดทรัครถเดินทางสำหรับสายแคมปิ้งหรือรถแต่งลุยสายออฟโรด โตโยต้าออกแบบรุ่นนี้ให้เป็นรถที่ปรับแต่งได้แบบ Open Platform ด้วยโครงสร้างรองรับการติดตั้งอุปกรณ์เสริมมากถึง หนึ่งร้อย แบบเหมาะสำหรับทั้งกลุ่มธุรกิจและคนรุ่นใหม่ที่ต้องการรถที่เป็นตัวของตัวเอง สรุปแล้ว Toyota Hilux Champ สองพันยี่สิบหก คือการกลับมาของตำนานในรูปแบบที่ทันสมัย เข้าถึงได้ตอบโจทย์การใช้งานจริง และพร้อมลุยไปกับคุณในทุกเส้นทาง ขอบคุณที่รับชม Luxury Atto ถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะที่พร้อมใช้งานจริงในทุกสถานการณ์ และยังสามารถแต่งได้ตามสไตล์คุณเอง Toyota Hilux Champ สองพันยี่สิบหก คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามฝากกดไลค์กดติดตามและแชร์ให้กับเพื่อนที่กำลังมองหากระบะคู่ใจ แล้วพบกันใหม่กับรีวิวรถยนต์หรูรุ่นถัดไปที่นี่ ที่เดียว Luxury Atto